เอ่อ อลิสเตอร์ไม่มีเออไม่เอาไม่เอา พอแล้วพอแล้วแล้วพอหรือยังอ่ะหนึ่งหนึ่งอ่ะเพื่อนหนึ่งหนึ่งพอหรือยังครับ จับขา สวนเลยโอ้โหไม่ไหวว่ะทำได้ห้าห้านะหนึ่งหนึ่งนี่คือหนึ่งตาท้ายนะพักเลยนะ สวนเลยสวนเลย เออมามาเอาเลยเอาเลยกดเลยเดกดเลยเดพร้อมพร้อมก็กดเลยเด อ๋อพี่มีปะวะรู้สึกพี่ยังไม่มีอ่ะ ไม่มีจริงวะอ๋อมี มาดิ มาดิ มาก็จัดก็มาเลยเพื่อน ห้าวห้าวก็มาเลยให้น้องโอ้ย skin ใหม่ว่ะกูมีโอ้ยกดไม่ทันโอ้ กด skin ใหม่ไม่ทันนี่ skin ที่มึงเอ่อได้มาแล้ว กวนตีนกูดิบ่ายเวยเลยโอ้กูโดนเกลียนอ่ะพี่กูโดนเกลียนอ่ะครับ เออ เออกูโดนแล้วกูโดนแล้ว กูโดนแล้ว โอเคไม่เป็นไรฟอร์เรนไม่เก่งฟอร์เรนไม่เก่งฟอร์เรนเก่งที่ไหนอ่ะ จริงเออมึงเอาเออเอาเออโดนโดนภาพสายฟ้าสุดสุดสุดใจไปมาสวัสดีครับสวัสดีคุณก้องครับ ว่าไง ว่าไงห้าวมาดิห้าวมาดิ เวลหนึ่งไม่อยากเก่งอะไรอ่ะฟอร์เรนอ่ะนี่ครับตีธรรมดาตีธรรมดา ผมอัพปิดเหมือนกัน ผมนี่จะอัพ skill นะ เดี๋ยวเลย skill สองมา มาดิมาดิ <laughs> ลำบากลำบนละกูสุดเลยสุดเลยเข้ามาทำไมเข้ามาทำไมมาทำไมไม่ไอ้บ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องคืนกลับมาสวยมากเจ็บมากครับ สวยมากครับ สวยครับสวยฮะ เอาดิเอาดิเอาดิเดเดทรงดีทรงดีทรงพวกเรามาแต่ปึงมานาชิบหายสมมติเรามาแต่ปึงมานาชิบหายครับสวยฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ทุกท่านนะใครเข้ามาก็พูดคุยทักทายกันได้นะครับผม เกมนี้เกมแถมแล้วครับจะไปแล้วฮะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ดูเลยครับ ดีครับจัดไปครับ โดนโดนเออเอาเออ ลึกจัดลึกจัด มาอย่ามาอย่ามา มาดิห้าวมาดิโหยเจ็บมากเจ็บมากโฟเลนไงโฟเลนโฟเลนเหรอ โฟเลนเหรอโฟเลนเหรอเข้ามาดินี่ก็เข้ามาดิ โอ้ยเจ็บนะเจ็บนะเรื่องจริงว่ะห้าวจริงว่ะมันเนี่ย ห้าวจริงว่ะสวยครับ เก็บมาเก็บมาเก็บมา สวยเพื่อนสวยเลยสวยเลย แม่ เดเด สวยเลยสวยเลย สวยเลยเฮ้ยเยอะว่ะเยอะว่ะ มาเด้นี่ก็มาเด้เก่งก็มาเด้ มาได้เข้าบ้านเลยมาได้เข้าบ้านเลยเก่งก็มาได้เข้าบ้านเลย ไม่เอ้ยไม่โดนว่ะ ลำบากลำบนจริง มันต้องโดนอ่าไอ้เขียวๆด้วยอ่ะถึงจับถึงจะเจ็บอ่ะ ถึงเลย ต้องค่อยๆอยู่ที่เขียวๆพอดี ถึงจะเจ็บอ่ะ สุดเลยสุดเลยสุดเลย ดีครับดีฮะไม่เก่ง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  โอ้ย เดินมาเดินมาชิบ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 หายละชิบหายละชิบหายละ สวยละสวยละไม่เกมเดียวใช่ไปแล้วครับพี่ไปแล้วครับ ว่าไงครับน้อง อะไรเนี่ยสวยเลยสวยเลยสวยเลย กลับละกลับละกลับบ้านละกลับบ้านละเจ็บมากครับ เก๋ สวยเลย โดน โดนปะวะเหมือนจะไม่โดนวะ ห้าวอ่ะห้าวอ่ะห้าวเราอ่ะ ห้าวมาดิห้าวมาดิ โดนโดน แหมพอเล่นแพ้ทางว่ะพอเล่นแพ้ทางตัวนี้ว่ะ สวยเลยสวยเลยสวยเลย สวยเลยครับ ลำมูก็โดนจับนะฮะลำมูก็โดนจับนะฮะจากนี้ มันคุมเลือดว่ะไม่ตายสักทีอะ สวยเลยสวยเลยสวยเลย แม่ มาเลยครับก็มาเลยครับ เล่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 สวยเพื่อนเจ็บมากเจ็บมากตรงนี้เจ็บมากสวยมากวู้ วู้มาดิมาดิห้าวมาดิเจ็บเจ็บเจ็บวิ่ง อย่าอย่าอย่าไปยืนอย่าไปยืนตรงนั้น มีที่ไม่ใช่ที่ยืนหรอ มันเป็นที่ยืนที่ไหนอ่ะโอเคครับ สวยเลยสวยเลยสวยเลย ดีครับดีฮะ สวยเลยสวยเลยสวยเลยเพื่อนสวยเลย สวยเลยเพื่อน ดีดี อืม กูลึกไปกูลึกไปกูลึกไปวู้วู้ฮู้ว้าวว้าว ไม่รอดหนูไม่รอดแล้วค่ะลาก่อนพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายหนูตายหนูเออ ไม่รอด สวยเลยมา ไหวตรงนี้ไหวอ่ะ แล้วไหวป่ะไม่เก่งเท่าไหร่ไม่เก่งเท่าไหร่ สวยเลยสวยเลยครับลึกไปเองไม่เก่งลึกไปเอง มา ยังบอกว่าออก ออกกันเวทด้วยโอ้โห โกงคัก เล่นฟอร์เรนนี่ออกกันเวทอีกเออจริงๆเล่นกันเวทออกกันเวทอีกเออ โกงคักคักเลย โกงคัก ไม่เออ โดนโดนมึงโดน โดนโดนมึงโดนสวยเลยมาเหอะมาเหอะคนที่ไหนอะคนที่ไหนอะ มาดิมาดิเก่งเหรอเก่งเหรอ เรียกเขาว่าโอ้ยชิบหายละชิบหายละ แปดสี่สามสองไม่ทันว่ะ เจทีดีว่ะสวยเลยเพื่อนสวยเลย เออต้องออกไอเทมมาลด cooldown สักหน่อยครับจะได้จับไวๆครับ เนี่ยผมว่าผมไวว่ะอ่า ดูอะไรครับแม่ไปไป ส่งมาส่งมา อันแน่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 อันแน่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  ยงมาเดยงมาเด อยู่นี่แหละกูไม่ไปละไปไปก็ไปครับกูไม่ไปครับ สวัสดีครับ ตั้งเป็นแนวตรงนั่งเป็นแนวตรงโอ้ยโดนโดนโดนเพื่อนโดน เอาเออเอาเออเอาเออห้าวไปดีครับห้าวไปดีครับแหมได้เข้าไปเสกไงเขาบอกว่าเก่งไง สวัสดีครับแรงแรง โลกิกูโหดมากโลกิกูโหดมาก แม่ เกียนกับใครไม่เกียน เกียนกับเทพโลกิเหรอ เทพโลกิก็มา เออแม่งเอ้ย เหนื่อยจริง เหนื่อยจริงเลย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 อ่ะ ไม่อ่ะไม่ไปอ่ะไม่ไปอ่ะโอ้ยโดนโดนเจอเจอเป็นวงแล้วเมื่อกี้มันเป็นวงเวทแสดงว่าเจ็บ แม่ ไม่เนียนไม่เนียนน้องไม่เนียน ไปเรียนใหม่ไม่เนียนไปเรียนใหม่น้อง ยิงมันยิงมันป้องมันเบาไปหน่อยว่ะไอ้เอ้ย อ๋อ ไม่ที่มันทำไมไม่โดดวะโอ้ยังโกลงอะดูมันออกเดี๋ยวบอกกันเว้ยมันสองอันนี่ รอเดี๋ยวรอของเต็มรู้การของเต็มรู้กันนะเต็มรู้กันนะมาเดห้าวมาเดห้าวมาเดน้อง ห้าวได้เขาว่าเจ๋งเหรอ เขาว่าเจ๋งเหรอ โอเคครับ เกียร์ปะ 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 มาเด มาเดเฮ้ยโดนโดนโอ้ไม่เจ็บเลยอะทำไม มีศูนย์แล้วไม่เจ็บเลยอะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า เฮ้ยเอาเหรอเอาเหรอมาเด้มาเด้มาเด้เฮ้ยมาเด้มาเด้ แหมได้คำว่าเจ๋งไงแล้วว่าเก่งไงอ่ะแค่ฟอเรน มันกูน่ากลัวอะไร เจไม่น่ากลัวอะไร เฮ้ยโดนโดนโดน ค่อยตอดไปค่อยตอดมา สุดแล้วครับสุดแล้วครับ สุดแล้วฮะสุดแล้วฮะนี่สุดแล้วฮะ มาดินี่มาดิดูไม่มีไม่มี ไม่อยู่ครับไม่อยู่ครับตรงนี้ดีไหมครับ สุดแล้วครับทืบทืบไปทืบทืบไป เดี๋ยวเดี๋ยวหกวิ ยาวนานโอเคมาละนี่ลด cooldown มานิดนึงโอเค ทำให้ skill เราไวขึ้นทำดีครับ สุดแล้วครับ แหมพอเล่นเฮลจะเอาเงี้ยก็ยังอยู่ผู้มีเกอยังมามาเฮ้อ อยู่ผู้มีเกอถามจริง โอ้เขียวเลย กาสมุด แล้วยังได้ดูดเลือดด้วยอ่ะ เพื่อนรอด รอดครับกูรอดครับกูรอดครับโอ้ไม่ไหวว่ะ เกิดครับเกิดครับ ห้าวมาเลยห้าวมาเลยน้องห้าวมาเลย แหมนึกว่าจะพุ่งเหลามา นึกว่าจะพุ่งเหลามาไอ้น้อง ฮ่าเล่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 วิ่งไม่เอ้ยไม่โดนเฉยเลยกูทำจริงทำจริงทำเงือกโอ้โห มันโดนแค่นิดเดียวว่ะ โอ้จะไปสู้ยังไงมันชนะวะตัวนี้ดูตัวดิ มันดูตัวดิครับ มันดูตัวกับของที่มันออกมาดิครับ เนี่ยดูตัวของที่มันออกมาดิครับอ่าโอเค เออ ไม่ไหว บูนาน มามา แม่ สุดแล้วครับอ่าของดีครับตอนนี้ของดี ต้องดูเรื่องนิดนึง เดี๋ยวนะพูดเลยนะ อ่า แนะนำให้พี่ออกตามครับ อะไรวะสวยเลยสวยเลย แม่นี่ซุ่มไม่ได้ละเนี่ย สวยสวยสวย เข้ามาดิครับเข้ามาดิครับเออขอตังขอตัง อันนี้ขอตังขอของดีก่อนขอของดีก่อน โดนกูแน่โดนกูแน่ โดนของดีมันโดนแน่ มาเด้มาเด้เฮ้ยเฮ้ยจะเอาอ่ะจะเอาครับเอาครับป้อมตีมาแรงๆเอาชิบหายแล้วกูดิ้นทำไมเนี่ยเรียบร้อยเรียบร้อยแต่แหวะแหวะเออจะปิด stream แล้วครับสองทุ่มแล้วครับ ปิด stream แล้วครับ มันดึกแล้วครับน้องมันดึกแล้วครับ นะครับ ดีเพื่อนดีดีเพื่อน สวยเลยสวยเลยสวยเลย มามาดิเก่งก็มาดิเก่งก็มาดิเอามาเจ๋งอ่ะเอามาเจ๋งอ่ะ มาดิก็มาดิ โอเคครับ ดูดเลือดก็โอเคถ้า ดูดเลือดมาก็จะโอเคกว่านี้ นิดนึง สติ๊กเกอร์ไม่มาวะไม่ทันวะ สวยเพื่อนทำดีทำดี อ๋อไม่ทันไม่เออเออ สโลว์จัดโดนกูแน่โดนกูแน่ตอนเนี้ยหนูแล้วว่า หนูแล้วว่าขอของก็เด้อของก็เด้อ สวยเลยสวยเลยนี่สวยเลย แม่ หมา ผมหมาสองวีละ มาเหอะมาเหอะ สวยเพื่อนโดน ไม่เจ็บเลยวะ ทางบ้านวะ ไม่สมบัติ สวยเพื่อนโดนเจ็บเจ็บเจ็บ ห้าวมันห้าวมันห้าวเลยมีคนห้าวหนึ่งอะเลย สวยเพื่อนสวยเพื่อน มาเหอะมาเหอะคุณดาวผมเร็วมากเลยคุณดาวผมเร็วมาก ห้าวมาห้าวมาเหอะ ห้าวมาเลยก็มาดิฟอร์เรนโหดก็มาดิฟอร์เรน มาดิหิวก็มาดิ หิวก็มาดิเวนหือเฮ้ยเอาบอเอาซะบอโอ้โหคิดคิดพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง สวยเพื่อนอ้าวสวยมากมึงตายมึงตายเออ เอาไงอ่ะเอาไงอ่ะเยาอ่ะเอาเออ สวยเลยสวยเลยห้าวมันห้าวต้องโดน ห้ามต้องโดนเนี่ย ไม่จะเกิดอ่ะ พึ่งเด็ก สวยเลยสวยเลยสวยเลย ตีครับตีครับตีบ้านครับตีช่องครับตีบ้านครับตีช่องครับ ตีบ้านครับตีช่องครับตีบ้านครับตีช่องครับตีบ้านครับตีช่องครับกลับครับ นี่ครับนี่ครับ นี่นะครับนี่นะครับตีคลิกเลยครับครูตีคลิกเลยครับครู สวยเลยครับบ้านแหกครับบ้านแหกครับคลิกเลยครับครูตีคลิกเลยครับครู สวยเลยครับสวยเลยครับปล่อยมาครับปล่อยมาครับ แหมใจเย็นครับเราเล่นแบบอยู่บ้านอยู่เชื้อชาติครับเชื้อไวรัสโคโรนากำลังมาถล่มเราเราต้องอยู่ไว้ เราอยู่ไว้ไว้ไว้มัน เก่งก็มาเด้เพื่อนเก่งก็มาเด้แล้วเขาเจ๋งไงเขาเจ๋งไงอ่ะแล้วเขาเจ๋งไงเราอ่ะเขาเจ๋งไงเรา มาเด้มาเด้ สวยครับแม่คุณดาวไว้ผมควรเฮ้ยเอาล่ะเอาล่ะแม่ห้าวมาเด้ห้าวมาเด้ เดี๋ยวคุณดาวไวมากเลยคุณดาวไวมาก คุณดาวไวแปดวิคุณดาวไวแปดวิ มึงก็มาเด้ผ่านสิขวาเข้ามาเด้ผ่านสิขวาเข้ามาเด้ ยังไงอะเราอะ เฮ้ย มองเป็นถึงฟอร์เรนได้พี่แค่แปดตัวเหรอ <laughs> แปดตัวนี้มันเยอะจัด สวยเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไงอะเราอะไงเราอะ ยังไงอะ มันเอาเหรอมันเอาเหรอครับเอาเหรอครับ สองหนึ่ง วินาที เพื่อนอ้าเอามาจัดไปเจ็บมากมึงเจ็บมากมึงเจ็บเองเอ้ย ยิงโอ้ไม่ยิงอ่ะโอ้ แรงสุดๆแรงสุดๆนะดูดิขนาดเอาของเวทยังมาสู้ซื้อพี่ไม่ได้เอาของการเวทมาสองอันน่ะ ยังโดนไปยิงตุบตุบตุบแรงอ่ะแรงแรงสุดละแรงสุดละกูห้าวได้ละเนี่ยกูห้าวได้ละ มีไหมไม่มีไม่มีโอเค แม่สวยสวย เกือบตายเกือบตาย เอาว่ะแม่มีหวังว่ะมีหวังครับมีหวังครับ หวังครับหวังครับไอหวังตายแน่ไอหวังนะไอหวังเฮ้ยเจ็บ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 ไอหวังเจ็บ หวังมาเด้หวัง หวังห้าวก็มาเด้หวัง หวังมีคนเดียวไงอ่ะ หวังยังมีคนเดียวไง skill อ่ะ skill ยังมี คนเดียวไงยังมีคนเดียวไงฮะมีคนเดียวไง skill อ่ะฮะมีคนเดียวไง skill อ่ะไม่เงย ปับโอ้โหไม่ทันโอ้กูโดนขาด <laughs> โอ้ แม่เกือบเกือบเกือบตายแล้วมึงอ่ะ <laughs> ไหวป่ะโอ้ย ไม่ ก็ได้อยู่นะ ถ้าผม เอ่อดูดเลือดแรงกว่านี้ <laughs> ไหววะ สุดเลยสุดเลยโอ้ งั้นก็ไม่เป็นไรครับ stream มานานนะครับบายครับพี่ครับโอเคครับผม น้องชายบายครับแหมกวนตีนกูเหลือเกินโอ้โทษโทษโทษผมลืมผมเกิดมาไม่พูดคำหยาบดีกว่า โอเคครับแหมวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆฮะที่มาอ่าอ่า โดนกันด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่มาให้ผมตบนะครับผมนึกว่าไม่มีใครสู้ผมได้เลยจริงๆอ่ะขอบคุณว่ะผมมันเจ๋งมันเก่งว่ะ <laughs> ขอบคุณมากครับเจอกันใหม่เมื่อเกิดต้องการนะครับบ๊ายบายครับผม